วันนี้มาสักสุ่มหาปลากันครับมื้อนี้ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปแล้วครับ ได้มาตัวเดียว ผู้สักสุ่มก็ล้าแล้วล่ะ ปลาไหลครับ แต่ว่าขี้ตมมันลึก โอ้ ใจเอาขนาดเลยวะ ครับ ฝีมือหากินครับ ธรรมดาบ่เคยพลาดเลยเด้นี่ แต่มื้อนี้เป็นมื้ออยากอีหลีเด้อ บ่ได้กิน โอ้ ปลาหลายๆ หายไปไสน้อนี่ ในหั่นละ จ้อมๆ เขาเบิ่งด้วยนะ เออ ปลาค่อคือเก่าเลย
ลงกลางขึ้นมา
แล้วครับ เริ่มเซแล้วครับ คนน่ะ ไม่ได้เมาหรอกนะครับ เมียล่าแล้วล่ะ <laughs> เอาละมั้ง ยอมบ่ <laughs> เฮ้ย ยอม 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 มันลงลึกแล้ว อีกตัวเดียวยังบ่ได้เนาะ มันลงกลางลงขี้ตมลึกแล้วนี่ ปลาเนี่ย นี่แหละครับ วิธีหาปลาแบบพื้นบ้านเลยครับเนี่ย สักสุ่มครับ ได้มาตัวเดียวตั้งแต่บาทแรกพุ่นครับ นี่ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว ปลากะล้า แต่คนล้ากว่าปลาแหละครับ พ่อพี่น้องครับ เริ่มย่างเซแล้วครับ แต่อันนี้แก้วบาดตีนครับ นี่นั่งเศร้าสะงอกขึ้นนี่ครับ ลงไปบาทเดียวแก้วบาดตีนเลยครับพ่อพี่น้องครับ นี่ครับผลงานครับ ตัวเดียวโคโลเลย บักดุกใหญ่ครับ แม่ไข่พร้อม